สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ กับช่องคุณเป็กรถมือสองเพชรยนต์นะครับ วันนี้ครับผมมีรถเก๋งยอดนิยมอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ จะเป็นคันไหนไม่ได้นะครับ นอกจาก Toyota Vios นะครับ คันนี้เป็นโฉมปี 2015 นะครับ รถใหม่ๆ ไมล์น้อยๆนะครับ สภาพดีมากๆเลยนะครับ คันนี้นะครับผมจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับสำหรับคันนี้เนี่ยราคาปกตินะครับ 349,000 นะครับ แต่วันนี้นะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับ เพียงแอดไลน์หรือโทรเข้ามานะครับ แจ้งว่ารับชมจากช่องนี้นะครับ ผมลดราคาให้ครับ เหลือเพียงแค่ 329,000 บาทนะครับรถปี 15 นะครับ Toyota Vios 1.5 รุ่น E นะครับ เป็นรุ่นกลางนะครับ คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 62,000 กิโลนะครับ รถสวยไมล์น้อยนะครับ สีหายากแบบนี้นะครับ ลดราคานะครับ เหลือเพียงแค่ 329,000 บาทนะครับ แต่การรับประกันทุกอย่างนะครับ ยังอยู่ในมาตรฐานของบริษัทเพชรยนต์นะครับ คันนี้นะครับต้องเกริ่นก่อนนะครับ ว่าเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับ เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับ ก็คือพวกนี้ครับเขาจะเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ เข้าบริการตามรอบนะครับ ทุกๆ10,000 กิโลนะครับ ขออนุญาตเริ่มต้นที่ด้านหน้านะครับ กระจังหน้าแบบนี้นะครับ เรารู้กันอยู่แล้วนะครับ ว่าเป็น Toyota Vios นะครับ เป็นโฉม All New นะครับประมาณปลายปี 13 นะครับ ก็จะเห็นโฉมเนี่ยครับที่ออกมานะครับ เป็นโฉมยอดนิยมนะครับ เป็นการต่อยอดจากโฉมเก่านะครับ ที่ได้รับความนิยมนะครับ ทั้งโฉมก่อน Minor Change และ Minor Change นะครับ แล้วก็มาเป็น All New Vios รุ่นนี้นะครับ เป็น All New Vios รุ่นสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะเป็นโฉม Minor Change ที่กระจังหน้าเป็นตัว Y นะครับ แต่ผมว่าโฉมเนี่ยต้องบอกตามตรงว่าสวยกว่านะครับ สวยกว่าโฉม Minor Change อีก นี่กระจังหน้านะครับ จะเน้นเป็นสีเดียวกับตัวรถซะส่วนใหญ่นะครับ มีแถบโครเมียมเล็กน้อยนะครับ มาพร้อมกับตัวโลโก้โตโยต้านะครับที่อยู่ตรงกลางครับ นี่ไฟเลี้ยวนะครับจะอยู่ด้านในแล้วนะครับสำหรับโฉมนี้ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านในนะครับ โคมไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับ โคมไฟหน้าเนี่ยสังเกตว่า ข้างในนะครับ แล้วกรอบนอกเนี่ยยังใสๆใหม่ๆอยู่เลยนะครับ คันนี้เป็นรถหน่วยงานนะครับ เป็นรถหน่วยงานของ โอลิกลิสซิ่งนะครับไทยโอลิกลิสซิ่งนะครับปลดประจำการนะครับ เราได้ทำการนำมาปรับสภาพนะครับ แล้วก็ พร้อมใช้นะครับ คันนี้พร้อมใช้ แล้วเราก็จัดโปรโมชั่นด้วยนะครับ คันนี้จาก 349,000 นะครับ เหลือเพียงแค่ 329,000 นะครับ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะครับ พี่ๆท่านไหนชอบใจนะครับ แอดไลน์มาได้นะครับ นี่ ตรงนี้นะครับจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นวัสดุแบบ texture ที่มันออกด้านๆนะครับ เป็นสีดำออกด้านๆนะครับ ตรงนี้เป็นคิ้วเป็นแบบสีเทาๆนะครับ ทะเบียนสวยด้วยครับ ทะเบียน 44 4405 นะครับ นี่ให้ดูนะครับผิวพรรณรอบคันนะครับคันนี้เป็นสีน้ำตาลช็อกโกแลตหรือบางท่านนะครับเรียกว่าสีน้ำตาลแชมเปญอะไรแบบนี้ครับ รุ่น E นะครับกระจกพับข้างก็จะเป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับกระจกสีเดียวกับตัวรถ คันนี้ก็มีแอร์แบ็กคู่หน้าให้ด้วยนะครับให้ดูรอยสันรอยมนนะครับของตัวรถนะครับปกตินะครับอันนี้สีเดิมๆนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับตามมาตรฐานของบริษัทเพชรยนต์นะครับกระจกผมเดินเช็ครอบคันแล้วนะครับเป็นกระจกโตโยต้าแท้ทุกบานนะครับกระจกโตโยต้าแท้ทุกบานเลยแล้วก็มีสัญญาณการขโมยให้นะครับ ด้านบนนะครับหลังคาเนี่ยเช็คได้นะครับไม่มีทำสีใหม่อย่างแน่นอนตรงนี้ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับคิ้วอะไรเงี้ยครับอยู่ครบเลย คันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าพี่ๆท่านไหนนะครับกำลังมองหารถนะครับราคาคุ้มค่านะครับแล้วก็สวยนะครับขับไปไม่อายใครนะครับโตโยต้าโฉม All New ตัว Vios โฉม All New นะครับสวยงามครับคันนี้ตัวล้อนะครับก็จะได้เป็นล้ออัลลอยขนาด15นิ้วนะครับแบบน็อต4รู ยางนะครับคันนี้ได้ยางใหม่ๆด้วยนะครับเป็นยางปี20นะครับผมเช็คจากสะพานยางนะครับใช้งานได้อีกขั้นต่ำต้องมีสัก2ปีครึ่งอะไรเงี้ยครับต้องมีแน่นอนนะครับมาด้านท้ายนะครับด้านท้ายคันนี้นะครับนี่สัญลักษณ์เป็นรุ่น E นะครับเป็นรุ่นกลางของเขาไฟนะครับจะเป็นไฟเหี่ยวแบบนี้นะครับถ้าเป็นตัวก่อนหน้านี้ครับจะเป็นไฟออกเหลี่ยมๆหน่อยนะครับเหลี่ยมๆมนๆแต่คันนี้ก็จะเป็นไฟแบบตาเหี่ยวแล้วนะครับสวยงามนะครับนี่ ทั้งไฟเบรกนะครับแล้วก็ไฟด้านท้ายเนี่ยครับสภาพยังดียังใสยังใหม่อยู่เลย ด้านล่างนะครับก็จะมีไฟทับทิมนะครับไฟทับทิมคู่หลังนะครับ2ดวงนะครับไว้สำหรับเวลาสะท้อนแสงตอนคืนอะไรเงี้ยครับก็ช่วยได้นะครับ นี่ให้ดูนะครับด้านหลังก็สวยนะครับคันนี้เลขทะเบียนก็ดีนะครับ4405นะครับจำง่ายนะครับ4กท4405พูดแค่ไม่กี่ครั้งก็จำขึ้นสมองนะครับเวลาเรานึกทะเบียนเราเนี่ยครับจะนึกง่ายมากๆเลย นี่ให้ดูผิวพรรณนะครับรอบคัน นะครับ รถของบริษัทเพชรยนต์นะครับเรารับประกันนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับไม่มีชนหนักถึงโครงสร้างแน่นอนแต่จะมีเก็บสีนะครับก็คือพวกงานชิ้นเล็กนะครับต้องบอกเลยว่ารถมือสองเนี่ยมันอาจจะต้องมีเก็บสีบ้างใช่ไหมครับเอาเวลาเอาไปขับอะไรแบบนี้อาจจะมีแบบรอยหินกระเด็นใส่มีถอยชนเล็กๆน้อยๆครับเราก็เก็บให้นะครับคันนี้เราก็เก็บงานให้นะครับรู้สึกว่าฝากระโปรงนะครับหลังก็เรามีการเก็บงานนะครับสำหรับคันนี้แต่รอบคันนะครับไม่มีเก็บงานแบบเยอะแน่นอนนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับยางนะครับเป็นยางเปอร์เซ็นต์ที่เราเปลี่ยนใหม่ให้นะครับคันนี้ ยางปี20นะครับแต่เช็คจากนี่ครับดูจากหน้างานได้เลยนะครับยางปี20ก็จริง แต่เช็คจากสะพานยางเนี่ย นิ้วจิ้มลงไปเนี่ยเกือบครึ่งข้อนะครับใช้งานได้อีกยาวนานแน่นอน ซุ้มล้อด้านล่างนะครับสภาพดีปกตินะครับมาตรฐานเพชรยนต์นะครับรับประกันนะครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับคันนี้ ผมว่าคุ้มมากๆนะครับ 329,000 นะครับจัดโปรโมชั่นนะครับสำหรับพี่ๆที่ดูมาจากคลิปนี้นะครับลดจาก 349,000 นะครับคันนี้ไมล์แค่ 62,000 นะครับไมล์แค่ 62,000 รถปี 15 รุ่น E โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูด้านในตัวรถครับ ผมสตาร์ทให้พี่ๆชมนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ด้านในนะครับโฉม Vios โฉม All New นะครับ ปี 15 เนี่ย ด้านในนะครับก็จะมีลวดลายเล็กๆน้อยๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นวัสดุบุนุ่มนะครับ เป็นหนังนะครับ เย็บด้วยด้ายดำนะครับ เดินด้ายดำทั้งหมดนะครับ กระจกนะครับ กระจกไฟฟ้ารอบคันนะครับ นี่กระจกพับข้างไฟฟ้าแล้วนะครับสำหรับรุ่น E ด้านในนะครับ เดี๋ยวเปิด ให้พี่ๆดูเบาะก่อนนะครับ จะเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าเป็นลายกราฟิกสีน้ำเงินอย่างนี้เลย สวยงามนะครับ เบาะอันนี้เรา ทำความสะอาดนะครับ ขัดให้แล้วพ่นฆ่าเชื้อนะครับพ่นฆ่าเชื้อโควิดให้แล้วนะครับ เบาะยังแน่นๆนะครับ ดูใหม่ๆไมล์แค่60,000นะครับ รถปี 15ไมล์แค่60,000คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 หน่อยๆนะครับ ผ่อนแค่ 6,000 เองนะครับ พี่ๆได้รถเนี่ยคันเนี้ยผมมั่นใจใช้ได้เกิน10ปีนะครับ เอาไปใช้ใช้ได้เกิน10ปีคุ้มค่าแน่นอนนะครับ หรือพี่ๆต้องการซื้อสดนะครับ ก็ติดต่อมาได้เหมือนกัน พวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็นพวงมาลัย บุหนังตรงกลางนะครับ นี่เสียงเครื่องยนต์ถือว่าปกติมากๆเลยสตาร์ทให้แล้ว นะครับพวงมาลัยแบบธรรมดานะครับ แต่ว่ามีแบบ texture แบบด้านๆอย่างนี้จับแล้วมันกระชับมือนะครับ มีเดินด้ายสีดำตรงนี้ด้วย นี่ให้ดูเลขไมล์นะครับ ไมล์ 62,412 กิโลนะครับ ไมล์แท้นะครับ เช็คศูนย์ได้นะครับ รถของเพชรยนต์ทุกคันนะครับ เราเปิดทำการมา 23 ปีนะครับ ไม่ทำ กับไมล์กอไมล์ให้เสียชื่อเสียงบริษัทแน่นอนนะครับ เราต้องการค้าขายนะครับ ไปอีกยาวนานนะครับ รุ่นส่งต่อรุ่นสู่รุ่นนะครับ เราไม่กลับไมล์กอไมล์นะครับ ให้เสียชื่อเสียงบริษัทอย่างแน่นอนครับ นี่ระบบเครื่องเสียงนะครับ นี่เปิดแล้ว
ยิงอาวุธหนักนะคะไปยังตึกสูงแล้วก็บ้านกว่า
ไฟสีฟ้านะครับส่องสว่างตอนกลางคืนเห็นง่ายไม่แสบตานะครับ
ขออภัย 70 หลัง
นี่ครับ ตรงนี้ก็สีฟ้าเหมือนกันเป็นโทนสีฟ้าทั้งหมด
พังยับนะคะ มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยนะคะตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิต 14 รายแล้วแล้วก็บาดเจ็บอีกประมาณ50
เสียงดังนะครับแล้วก็แอร์เย็น ใช้งานได้ปกติ
กว่าคนนะคะ
ใช้งานได้ปกติแน่นอนนะครับ
ซึ่ง
แอร์นะครับ ก็จะเป็นแอร์แบบปรับมือนะครับ แอร์แบบปรับมือ ข้อดีก็คือใช้งานง่ายนะครับ ใช้งานง่าย เพิ่มแอร์ ลดแอร์นะครับ ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ปรับอันนี้ได้2โหมดนะครับ เข้าที่ด้านหน้านะครับ หรือว่าด้านขาด้วยนะครับ ก็ปรับได้นะครับ ปรับตรงนี้คือน้ำยาแอร์นะครับ ในส่วนของความแรง นะครับ ปรับได้นี่ power outlet นะครับ มีให้นะครับ ที่จุดบุหรี่นะครับ หรือว่าที่ชาร์จโทรศัพท์นะครับ ก็มาเสียบชาร์จได้ ตัวเกียร์เนี่ยผมชอบมากนะครับ เกียร์แบบนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นเกียร์ที่ปลอดภัยมากๆนะครับ เป็นเกียร์ CVT แบบหยักนะครับ เกียร์ CVT แบบหยัก6 speed แบบนี้ครับ ก็ดีนะครับ เวลาเรากระชากลงมาอย่างเงี้ยครับ มันจะมีขั้นบันไดนะครับ ล็อกไม่ให้มันเลยนะครับ ถือว่าใช้งานง่ายแล้วก็ปลอดภัยนะครับ นี่แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นแบบวัสดุนะครับ สีเทานะครับ เงาเงาหน่อยๆ สวยนะครับ ช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะครับเก็บของเล็กๆน้อยๆนะครับอาจจะเป็นพวกการ์ดพวกกุญแจอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ด้านหลังนะครับของผู้โดยสารด้านหลังก็จะมีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะครับ ด้านข้างนะครับทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ด้านข้างเนี่ยวางแก้วน้ำได้2แก้วเลยนะครับแล้วก็มีใส่ของเล็กๆน้อยๆได้อีก1ช่องนะครับ คันนี้นะครับเรื่องระบบรักษาความปลอดภัยนะครับมีแอร์แบ็กคู่หน้าให้นะครับ ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องความปลอดภัยคันนี้ดีแน่นอนนะครับรุ่น E นะครับปี 15 ไม่แค่ 60,000 นะครับไม่ 62,000 ไฟเปิดปิดปกติได้นะครับตรงนี้นะครับยังไม่ได้แกะเลยนะครับที่ม่านตัวบังแดดนี้ยังไม่ได้แกะเลย นี่ด้านบนเราขัดให้แล้วนะครับคันนี้รถสวยพร้อมใช้แล้วนะครับจัดไฟแนนซ์ผ่านที่พี่ขับรถออกไปได้เลยนะครับคันนี้ ต้องบอกเลยว่าเราทำความสะอาดนะครับสวยใหม่พร้อมใช้แล้ว โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังแล้วก็ห้องเครื่องครับ มาดูท้ายรถนะครับเมื่อกี้ผมกดเปิดแล้วนะครับ นี่ให้ดูนะครับด้านในนะครับ สไตล์โตโยต้านะครับกว้างขวางนะครับสวยงาม ใส่สัมภาระได้เยอะนะครับพวก สัมภาระพวกกระเป๋าเดินทางหรืออะไรเงี้ยครับแต่ได้หลายใบแน่นอน เนี่ยผมเปิดตรงนี้มานะครับนี่ เจออุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับแล้วก็ล้อสำรองนะครับเป็นล้อกระทะสำรอง15นิ้วนะครับแล้วก็มียางดันลอปมาให้ด้วยยางนี่ดูจากสายตานะครับไม่เคยเหยียบพื้นโลกนะครับยางอันนี้ยางดันลอปนะครับ175/65นะครับ R14 นะครับ สวยงามครับคันนี้ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันครับ คันนี้นะครับ ความคิดผมนะครับ มันเหมาะสำหรับอาจจะเป็นผู้ที่เพิ่งเริ่มทำงานนะครับเงินเดือนแบบ 14,000 15,000เนี่ยครับก็ซื้อได้แล้วนะครับเพราะมันผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาทนะครับประมาณนี้ผ่อนประมาณ 6,000 เนี่ยแหละครับ คุ้มครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่ผมมองว่าคุ้มค่าอันดับต้นๆนะครับสำหรับเก๋งเล็กนะครับเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะครับ ข้อดีคือมันดีกว่าอีโคคาร์อยู่แล้วนะครับเวลาแบบเราจะยูเทิร์นหรืออะไรเงี้ยครับมันออกตัวนะครับพุ่งแรงนะครับไม่ได้แบบเหมือนอีโคคาร์มันจะอืดๆหน่อยนะครับแล้วก็อัตราการประหยัดน้ำมันคันนี้นะครับวิ่งได้สบายๆนะครับ 17-18 กิโลลิตรนะครับสบายๆเลยนะครับวิ่งในเมืองก็ประมาณ 15-16 นะครับ 14 15 16 ประมาณนี้นะครับถือว่าประหยัดน้ำมันนะครับยุคสมัยนี้นะครับขับรถประหยัดน้ำมันก็ดีนะครับ save เงินในกระเป๋านะครับก็หรือขับรับส่งลูกนะครับ รับส่งลูกไปโรงเรียนหรือว่า นักศึกษาจบใหม่นะครับต้องการรถสักคันเนี่ยคันเนี้ย ต้องบอกเลยว่าขับไปไม่อายใครนะครับสีโดดเด่นนะครับแล้วก็ผ่อนถูกนะครับสีโดดเด่นผ่อนถูกเครื่องยนต์ดีนะครับ ซ่อมเป็นทุกอู่นะครับต้องบอกเลยรถโตโยต้าเนี่ยทุกอู่คันไหนอู่ไหนซ่อมโตโยต้าอัลติสกับโตโยต้าวีออสไม่เป็นนี่เป็นช่างไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาต้องซ่อมเป็นแน่นอนเป็นรถฮิตอันดับหนึ่งนะครับโอเค ขออนุญาตเริ่มต้นนะครับที่เบ้าโช้คเลยสังเกตไหมครับตัวเบ้าโช้คเนี่ยมีสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบนะครับแล้วก็ไม่มีรอยแกะรอยแงะเลยนะครับรอย mark รอยอาร์คอยู่ครบนะครับให้ดูนี่ตรงนี้ครับแก้มนะครับแก้มที่ยึดฝากระโปรงนะครับน็อตไม่เคยขยับนะครับไม่เคยทำสีใหม่นะครับไม่เคยแกะไม่เคยแงะแน่นอนรอย mark รอยอาร์คนะครับเดิมๆจากโรงงานอยู่ครบเลยนี่ ตัว เขาเรียกว่าจานนะครับจานน็อตกับน็อตเนี่ยไม่เคยมีรอยไขไม่เคยมีรอยขยับเลยทุกส่วนนะครับไม่มีรอยไขไม่มีรอยขยับนะครับคันนี้รับประกันโครงสร้างนะครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนนะครับไม่เคยกลับสีใหม่นะครับไม่เคยเปลี่ยนสีนะครับโอนได้ทุกคันนะครับเช็คเล่มทะเบียนได้นะครับ คันหน้านะครับตรงแดวนะครับไม่ได้มีแบบชนหนักแน่นอนนะครับสำหรับด้านหน้า นี่ สภาพดีครับ ถ้าเป็นผมนะครับจบใหม่เนี่ยเงินเดือนสัก 14,000 15,000 เนี่ย ผมเลือกรถสักคันนะครับอยากขับสัก10 ปีเนี่ย คันเนี้ยครับผมคัดมาแล้วในบริษัทเพชรยนต์นะครับมีเก๋งเล็กประมาณ100 กว่าคันนะครับผมว่าคันเนี้ยครับ คุ้มที่สุดนะครับสำหรับผม ผ่อน 6,000 นะครับแล้วก็ขับได้อีกเป็น10 ปีเนี่ยมองว่าคุ้มค่ามากๆครับทั้งการประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็รูปลักษณ์ภายในภายนอกนะครับคือยังไงก็คุ้มค่าที่สุดนะครับมาดูเบ้าโช้คขวานะครับ นี่สภาพดีเดิมนะครับ นี่แก้มนะครับตัวน็อตไม่เคยขยับนะครับมาดูตรงฝากระโปรงหน้าบ้างครับรอยน็อตนะครับรอยเม็ดอาร์คนะครับอยู่ครบเลยสติ๊กเกอร์เหรียญบาทอยู่ครบไม่มีพ่นสีทับนะครับ นี่แล้วก็นี่ตรงนี้ครับจิ้มตรงนี้ดูนะครับตัวยางตรงนี้นะครับจิ้มปุ๊บมันคลายตัวออกมานิ่มๆเนี่ยแสดงว่ายางเดิมไม่เคยพ่นสีทับนะครับ รอย mark รอยอาร์คนะครับรอยรูนะครับรูกลมนะครับไม่เคยแบบมีรอยเคาะแน่นอนนะครับถ้าตรงเนี้ยสังเกตถ้ารูมันเบี้ยวๆเนี่ยมันเคยชนมานะครับแต่คันเนี้ยรูกลมนะครับ รูกลมนะครับ รูกลมดิกเลยนะครับก็คือไม่เคยแบบชนหนักมาแน่นอนรอยอาร์คอะไรเงี้ยอยู่ครบนะครับตัวฉนวนนะครับก็อยู่นะครับสภาพดีๆเดิมๆนะครับ โอเคครับยังไงนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตสรุปนะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่กำลังมองหารถเก๋งเล็กนะครับ ผ่อนเบาๆนะครับราคาประมาณสัก 6,000 บาทต่อเดือนนะครับ 6,000 หน่อยๆหรือถ้ามีเงินดาวน์นะครับมีเงินดาวน์สักหน่อยนึงสัก 15% 20% เนี่ยคันนี้ผ่อนประมาณ 4,000 นะครับผ่อนแค่ประมาณ 4,000 เองนะครับก็ผมแนะนำคันนี้นะครับผมมองว่าคันนี้ เป็นรถเก๋งนะครับเก๋งเล็กที่คุ้มค่าที่สุดในบริษัทเพชรยนต์นะครับตามความคิดของผมนะครับที่รีวิวรถทุกวันนะครับวันละ 3-4 คันนะครับผมมองว่าเก๋งเล็กคันนี้คุ้มค่าที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ผมนะครับ ขอโปรโมชั่นพิเศษนะครับกับทางผู้จัดการนะครับก็คือจากเดิมที่คันนี้ครับ 349,000 นะครับรถ Vios รุ่น E ปี 15 นะครับ 349,000 เนี่ยผมขอลดให้นะครับคันนี้พิเศษเลยเฉพาะพี่ๆที่ดูคลิปนี้นะครับผมให้เป็น Exclusive สำหรับพี่ๆเลยนะครับเหลือแค่ 329,000 บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถก็ได้นะครับหรือนะครับพี่ๆท่านไหนเครดิตดีต้องการผ่อนสัก 4-5 ปี อยากได้อัตราดอกเบี้ยถูกๆผมจัดให้พี่ๆได้นะครับ2ปลายๆนะครับถึง3ต้นๆนะครับดอกเบี้ยถูกมากนะครับพอๆกับป้ายแดงเลยจัดให้พี่ๆได้นะครับ คันนี้นะครับแนะนำนะครับรถ ที่ผมมองว่าคุ้มค่าที่สุดนะครับในเก๋งเล็กนะครับ ทุกๆสัปดาห์นะครับผมจะคัดรถที่มองว่า คุ้มค่าที่สุดในเพชรยนต์นะครับ สัปดาห์ละ1คันมาให้พี่ๆชมกันครับสัปดาห์นี้ผมเลือกเป็นคันนี้นะครับ Toyota Vios 1.5 รุ่น E ปี 2015 ราคา ลดแล้วนะครับเหลือ 329,000 บาท พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับติดต่อได้ที่ ID Line นะครับ PEK 152 หรือโทรเข้ามานะครับด่วนๆเลยครับที่ 065-951-3374 ยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับฝากคลิปนี้ไว้ด้วยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ